ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ อี พี ที่สามนะครับ เรื่องของการลงทะเบียนผู้สมัครของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยผมอาจารย์เป้ ถาปนวัฒน์สุปาละ ก็จะมาแนะนำการเข้าใช้งานระบบการลงทะเบียนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวการเข้าใช้งานนะครับ ให้น้องๆเข้าผ่านตัวนี้เลยนะครับ เว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า regis dot s k r u dot a c dot t h slash s k r u app นั่นเองนะครับ ซึ่งในการลงทะเบียนนะครับ ถ้าใช้มือถือก็จะเป็นขีดสามขีดนี้ แล้วก็กดมาที่หัวข้อลงทะเบียนผู้สมัครนะครับแต่ว่าจะแนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการสมัครมันจะลดความผิดพลาดของการกรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลรวมไปถึงเลขบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเป็นเวอร์ชั่นของคอมพิวเตอร์นะครับเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นหน้าตานี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครในรอบที่หนึ่งครับ Portfolio แฟ้มสะสมผลงาน ซึ่งตอนนี้เปิดรับทั้งหมดสองประเภทนะครับ รอบที่หนึ่ง แฟ้มสะสมผลงานครั้งที่หนึ่งกับรอบแฟ้มสะสมผลงานประเภทนักศึกษาที่มีความต้องการพิเศษนะครับ ซึ่งกำหนดการผู้สมัครสามารถดูได้จากทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ รับสมัครวันไหนถึงวันไหนประเภทอะไรนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูชำระเงินวันไหนนะครับหลายคนก็ถามว่าเออมันยังไม่มีให้พิมพ์ใบชำระเงินใช่ครับ เพราะมันต้องรอในช่วงของการชำระเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประกาศผลการสอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์วันไหน ประกาศรายชื่อผู้สอบสัมภาษณ์นะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ในหน้าเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับมีวิดีโอในการแนะนำก็จะไว้ทางขวามือตรงนี้ ต่อมาที่อยากจะให้ผู้สมัครได้เอออ่านก่อนนะครับ ดูก่อนก็คือตรงนี้ครับ คู่มือการใช้งานระบบรับสมัครนะครับสำหรับผู้สมัครคลิกเข้าไป ก็จะเป็นเอกสารที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ที่จะแนะนำผู้สมัครในเรื่องของการใช้งานระบบ เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอการเข้าลงทะเบียนนะครับ การเข้าลงทะเบียน การเข้าลงทะเบียน การสมัครใช้เพียงแค่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับใช้เลขบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ แล้วในกรณีของคนก็ก็มากรอกข้อมูล นะครับ กรอกข้อมูลชื่อคำนำหน้าให้ถูกต้องนะครับชื่อนามสกุล ใส่ เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านอันนี้สำคัญนะครับต้องจด บันทึกไว้ให้ดีนะครับเพื่อเป็นการเข้าระบบ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ระบบทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยการเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็ไปที่ปุ่มเดิมเลยนะครับ ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบโดยด้านบนกรอกเป็นเลขบัตรประชาชนด้านล่างเป็นรหัสผ่านแล้วกดเข้าสู่ระบบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การใช้งานจริงเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองเข้าระบบดูเนาะ ไปที่ลงทะเบียนผู้สมัครตรงนี้นะครับเวลาจะเข้าสู่ระบบ ใส่เลขบัตรประชาชนอันนี้เป็นเลขของรหัสทดสอบนะครับใส่รหัสผ่าน ก็จะเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นชื่อกับเลขบัตรประชาชนของ ผู้สมัครทุกคนนะครับ กำหนดการที่เปิดรับอยู่ในตอนนี้ว่ามีการรับสมัครประเภทใดบ้างนะครับ ถ้าจะสมัครมาที่สีเขียวนี่ครับเริ่มขั้นตอนการสมัครกดคลิกเลยนะครับ ให้เลือกประเภทของการสมัครนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยจะเลือกสมัครในประเภท Portfolio ครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมกดสมัครไปแล้วก็มาดูข้อมูลการสมัครว่าเราเลือกสาขาอะไรนะครับ เดี๋ยวลองยกเลิกนะครับ ถ้ากรณีที่ผู้สมัครสมัครไปแล้วนะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงสาขานะครับ สามารถกดยกเลิกได้เลยนะครับยกเลิก ยกเลิกได้ด้วยตนเองนะครับไม่ต้องแจ้งที่ฝ่ายระบบ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อยกเลิกแล้วอยากจะสมัครใหม่สมัครได้หรือไม่นะครับ อ่าก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวก่อน โรงเรียนอะไรนะครับ จังหวัดอะไรนะครับ ระดับชั้นไหนม หก ปวช ปวส หรืออนุปริญญานะครับแผนการเรียนนะครับ เกรดเฉลี่ยนะครับใส่เข้าไปแล้วกดบันทึกข้อมูล มาถึงที่หน้านี้ครับเป็นหน้าสำคัญให้อ่านก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลือกเนาะ คำแนะนำคือคลิกชื่อสาขาที่ต้องการอ่านคุณสมบัติและคลิกเลือกสมัครสาขานี้ นะครับ สามารถสมัครเลือกได้เพียงแค่หนึ่งสาขานะครับ ค่าธรรมเนียมการสมัครหนึ่งร้อยบาท นะครับสามารถชำระได้ทั้งเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยแอปพลิเคชันได้ทุกธนาคาร แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็กดยืนยันนะครับแต่หากมีข้อความเตือนสีแดง จะไม่สามารถยืนยันได้เพราะว่าคุณสมบัติไม่ได้เป็นไปตามที่สาขากำหนดนะครับ เอาละมาถึงหน้านี้เราจะสามารถเลือกสาขาได้ก็ลองเลื่อนดูก่อนนะครับว่า มีสาขาอะไรเปิดรับบ้างนะครับคณะมนุษยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะวิทยาการจัดการ เทคโนโลยีการเกษตรศิลปกรรมเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการนะครับซึ่งครุศาสตร์ไม่ได้รับในรอบที่หนึ่งนะครับยกเว้นพละศึกษาในประเภทกีฬา ก็ถ้าจะสมัครครุศาสตร์ต้องรอในรอบที่สองนะครับ อ่ะมาดูรอบที่หนึ่งสมมติอยากจะสมัครในสาขา สาขา ในคณะอ่ามนุษยศาสตร์แล้วกันครับภูมิสารสนเทศนะครับ อ่านก่อนว่าเราสมัครได้ไหมนะครับม หก หรือเทียบเท่าเกณฑ์พิจารณาคือเกรดต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มีแฟ้มสะสมผลงาน อ่าไหนลองเลือกสมัครดูก่อนนะครับ ระบบจะขึ้นว่า อ่า พอดีว่าในตัวคนทดสอบนะครับนางสาวคนดีทำความดีเนี่ยเกรดเขา หนึ่งจุดเก้า นะครับ เขาจะไม่สามารถสมัครสาขานี้ได้เพราะว่าภูมิสารสนเทศเนี่ยกำหนดไว้ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ดังนั้นสมัครไม่ได้ก็กดลบก่อนนะครับกดลบก่อนเลือกสาขาใหม่ อ่าอยากไปคณะอื่นบ้างนะครับอ่าสมมติพัฒนาธุรกิจ นะครับ อ่ามหกหรือเทียบเท่า อ่าใช้เกรดด้วยแต่ไม่กำหนดขั้นต่ำนะครับไหนลองเลือกสมัครพัฒนาธุรกิจนะครับ อ่าถ้ามีสีเขียวขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าสมัครได้ครับ ก็สามารถกดยืนยันการเลือกสมัครได้ทั้งหมดหนึ่งสาขาวิชานะครับ ถ้าเราเลือกสองเนี่ยมันจะกดยืนยันไม่ได้นะครับสมมติผมกดเลือกอีกสาขาหนึ่งนะครับ ไปคณะเกษตรเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร เอาสมัครด้วยนะครับบางคนบอกอยากเรียนหลายสาขา มันจะขึ้นมาบอกว่าจำนวนสาขามากกว่าที่กำหนดสมัครไม่ได้เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่งั้นปุ่มสีเขียวกดยืนยันจะไม่มี ลองลบเทคโนโลยีเกษตรดู ยืนยันได้ก็กดยืนยันนะครับถ้าจะเรียน พัฒนาธุรกิจกดยืนยันเข้าไป ก็เรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถพิมพ์ใบชำระเงินได้เพราะอะไร อ่าเพราะยังไม่ถึงช่วงเวลาในการชำระเงินแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยว จะเปิดระบบให้ชำระเงินเนี่ยภายในเดือนหน้าเนาะนะครับอ่าตอนนี้ยังมีอีกปุ่มที่สำคัญนะครับก็คือ การกรอก Portfolio อ่าเลือกสาขาแล้วต้องกรอก Portfolio ด้วยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำให้ในทางด้านซ้ายนะครับว่า เออด้านขวาเนี่ยเราต้องกรอกอะไรบ้าง ซึ่งใน อี พี ที่สองได้แนะนำไปแล้วนะครับในเรื่องของ ยู อาร์ แอล หรือลิงก์สำหรับส่งพอร์ต อ่าลิงก์ที่พวกเราทำเป็น Google Drive นะครับสามารถ Copy มาวางตรงนี้ได้เลย เอแล้วไอ้ระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยคืออะไรนะครับ คือให้น้องๆเนี่ยใส่ว่าในพอร์ตของน้องเนี่ย เออเรามีผลงานอะไรบ้างที่โดดเด่นนะครับคือเอาข้อมูลในพอร์ตนี่แหละมากรอกอ่าเช่นผลงานการประกวดอ่าเรื่องนี้อ่าการแข่งขันเรื่องนี้นะครับเกียรติบัตรเรื่องนี้เข้าร่วมเรื่องนี้อ่าอะไรก็ได้นะไม่ต้องมีครบห้าก็ได้เอาที่เด่นๆก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือ ต้องมี ยู อาร์ แอล สำหรับ ตรวจสอบ Portfolio ที่ได้สอนไปใน อี พี สอง นะครับในที่สอนไปแล้วก็กดบันทึก นะครับกดบันทึก อ่า อ่าแล้วก็สามารถแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ บางคนบอกว่าเออสมัครก่อนได้ไหมพอร์ตยังทำไม่เสร็จอ่าได้ครับ ก็มาแก้ไขก็มาเพิ่มได้ได้ตลอดเลยนะครับ ก็มาเพิ่มได้ตลอดเลยในตรงนี้นะครับอ่าบันทึก แต่ต้องภายในวันที่สมัครนะครับ ต้องก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเท่านั้น เอาล่ะ สมมุติอยากเปลี่ยนสาขานะครับ เออ อยากเปลี่ยนสาขากดยกเลิกก่อนครับ อ่าต้องการยกเลิกใช่หรือไม่ ใช่นะครับอ่าใช่เกินนี้นะ อ่า แล้วก็สมัครใหม่ นะครับ อ่า แล้วก็สมัครใหม่แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นระบบที่ใช้งานไม่ยากนะครับ อ่า ใช้งานไม่ยาก ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานระบบทะเบียนนะครับ โดยคร่าวๆ หวังว่าน้องๆ คงจะได้ความเข้าใจที่มากขึ้น ในวันนี้นะครับ ถ้าหากมีคำถามก็เช่นเดิมนะครับ ติดตามข่าวสารที่ เพจงานรับเข้านักศึกษา SKRU นะครับ อ่าไลน์อาจจะ ตอบกันไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ถามกันเยอะก็จะตอบให้เร็วที่สุดนะครับอ่า ไลน์ Open Chat นะครับ ก็กติกานิดเดียวใส่รูปประจำตัว อ่าสอบถามในช่วงเวลาทำการนะครับแปดครึ่งจนถึงประมาณห้าโมงเย็น นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับรับสมัคร วันนี้ก็ อาจารย์เป้นะครับถาปนมัสสุปาระก็ ต้องขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามเป็น อี พี ที่สาม เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปอย่างแน่นอนในการที่จะแนะนำเพิ่มเติมครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ